ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ฝากเงิน 170,000 บาทนะครับกับแคมเปญเงินฝากประจำทันใจ 12 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.3% ต่อปี ดอกเบี้ยสูงทะยานทันใจต้องฝากประจำไทยเครดิตมั่นคงปลอดภัยมีแต่เพิ่มกับเพิ่มเดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รายละเอียดบัญชีเงินฝากประจำทันใจที่มีระยะเวลาการฝาก 12 เดือน สามารถที่จะรับดอกเบี้ยณวันที่ฝากและสามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องรอครบกำหนด 12 เดือนนะครับสิทธิประโยชน์และเป็นจุดเด่นของตัวแคมเปญนี้นั่นเองนะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดใช้ให้บริการตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีและบัญชีหรือนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำและฝากต่อเนื่องฝากเมื่อครบกำหนดนะครับตั้งแต่ 100,000 บาทนะสูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับแล้วก็ต้องฝากให้ครบ 12 เดือนการจ่ายดอกเบี้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อนะครับและหักภาษีณที่จ่าย 15% ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้น สำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกนะครับหรือนำเงินมาฝากเพิ่มหลังจากวันเปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงิน เปิดบัญชีครั้งแรกหรือจำนวนเงินที่ฝากต่อนะครับและจะคำนวณดอกเบี้ย ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับและหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกเป็นต้นไป สามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจำนวนนะครับแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่ได้รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากนะครับเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้น กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 12 เดือนหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขนะครับหลังหักภาษีณที่จ่ายนะครับตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไป รวมภาษีที่หักณที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับทางธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเองเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้นะครับผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลา1เดือนนะครับช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดดอกเบี้ยนะครับตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันนะครับและจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ผู้ฝากติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีนะครับแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือวันที่ พ้นระยะเวลา 1 เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกหากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลา 1 เดือนนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น 170,000 บาทดอกเบี้ย 2.3% จำนวนวันที่ฝาก 365 วันดอกเบี้ยที่ได้รับ 3,910 บาทนั่นเองนะครับอัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายรับดอกเบี้ยไปเต็มๆเลยสรุปเงินต้น 170,000 บาทบวกดอกเบี้ย 3,910 บาทเป็น 173,910 บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับมากันในทุกๆวันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันเพราะนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอยากให้คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากไหนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างเลย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ